ดาวดาว พูดเลย พูดเลย ไม่ว่าดัง
กราบนมัสการพระคุณเจ้า คณะกรรมการสรภัญญะ มีด้วยกัน3บท บทบูชาพระรัตนตรัย บททอดเทียนเข้าพรรษา และกลอนลา มาจากโรงเรียนบ้านหนองคูบอน คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูจิราพรรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนางอารันมูลบุญ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอ้พวกเราเอ่ยเตรียมตัวเลยทุกทุกคน น กราบลงครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สองตั้งใจปองต่อพระธรรม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อพระสงฆ์
อืม นั่ง มา
มาลาดวงดอกไม้
อ่า
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงภาวินัย คุณพระไตรทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้พวกข้านี้ขอบูชา นำมาได้พร้อมแล้ ว นำมา ได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้วอัญชลี ขอให้พวกข้านี้ ขอให้พวกข้านี้มีความสุขทุกเมื่อเทอญ ปีนี้เข้าพรรษา ปีนี้เข้าพรรษาเป็นเวลา2-3 เดือน พวกเรามาเยี่ยมเยือน พวกเรา มาเยี่ยมเยือนเปรียบเหมือนดังพี่น้องกัน ทอดเทียนในวันนี้ ทอดเทียนในวันนี้สามัคคีดีทุกอัน ไมตรีมิตรสัมพันธ์ ไมตรี มิตรสัมพันธ์มาเจอกันสวัสดี เจอกันต้องถามข่าว เจอกันต้องถามข่าวถึงเรื่องราวกันสักที พวกท่านสบายดี พวกท่านสบายดีหรือมีใครทรมาน กำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการและอาจารย์ วันนี้ได้จัดงาน วันนี้ได้จัดงานได้ประสานการทอดเทียน บ้านฉันและบ้านคุณ บ้านฉันและบ้านคุณรวมทำบุญด้วยความเพียร ต่อไปให้หมุนเวียน ต่อไปให้หมุนเวียน ให้สับเปลี่ยนกันและกัน วันนี้พวกฉันมา วันนี้พวกฉันมาในวันหน้ากำหนดวัน ตอบแทนกันและกัน ตอบแทนกันและกัน ไปบ้านฉันบ่ได้ไกล ไปร้องสารพัน ไปร้องสารพัน ได้แข่งขัน ได้ชื่นใจ ขอเชิญพวกคุณไป ขอเชิญพวกคุณไป ฉันจะได้เตรียมอาหาร ลาบวัวหรือแกงปลา ลาบวัวหรือแกงปลา จะจัดหาขนมหวาน เตรียมไว้ให้พวกท่าน เตรียมไว้ให้พวกท่านรับประทานให้อิ่มเลย ท่านเอ๋ยขอลาลง ท่านเอ๋ยขอลาลงสารพันในวันนี้ ทำนองหากไม่ดี ทำนองหากไม่ดี อย่าได้มีคำนินทา ผิดพลาดขออภัย ผิดพลาดขออภัย ลาโทษให้พวกดิฉัน สารพันในวันนี้ สารพันในวันนี้ ขอลาที่ทุกทุกท่าน ตั้งใจให้พร้อมกัน ตั้งใจให้พร้อม กันพวกดิฉันจะขอลา เวลามาถึงแล้ว เวลามาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลาย อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ พระธรรมที่สอนไว้ยกมือไหว้ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา พระสงฆ์ผู้เมตตาไหว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอน อาจารย์ผู้สั่งสอนพระนบกรสวัสดี จำใจไกลวันนี้ จำใจไกลวันนี้กิจข้ามีการนานา ต่อท้ายด้วยวาจา ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษาพระบาลี อาจารย์ผู้เมตตา อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด พวกดิฉันขอเจริญ พวกดิฉันขอเจริญจงเพลิดเพลินทุกวันเถิด
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะทีมขับร้อง